สืบเท้าเข้าไปยิงครับวางเท้าได้ดีมากเนี่ยครับเปิดเข้าไป จับซ้ายยิงขวาครับ เป็นศูนย์หน้าที่ ยิงบอลได้เฉียบคมอยู่แล้วนะครับธีรศิลป์ เข้าหลังเท้าพอดีครับ
คือลูกเนี่ยมันพุ่งมากนะครับเมียมินรัตเนี่ยไปไม่ทันเลยครับ
ครับ อาจจะไม่แรงมากนะครับแต่ว่าทิศทางนี่ 100% ครับ เฉียบขาดครับจังหวะนี้ 1-0 ครับ
ดวลกับเมียมินรัตเลยครับธีรศิลป์ มาแล้วครับธีรศิลป์แดงดาวิ่งมาแล้ว ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ 2-0 ครับทีมชาติไทย นำเมียนมาไปแล้วครับ
เด็ดขาดเหมือน ลูกแรกนะครับธีรศิลป์
ประตูที่ 17 ยิงสูงสุดเทียบเข้านอรัมชาครับแล้ว ทีนี้ก็ลุ้นทำลายสถิติแล้วครับ
ครับ ดูอีกครั้งนะครับ สืบเท้าเข้าไปแล้วก็ ยิงหักข้อเลยครับ
ก็ต้องบอกว่ายิงดีมากนะครับ
ยิงได้แรงนะครับอาจจะไม่มุมมากนะแต่ว่า บอลพุ่งเร็วนะครับสปีดบอลนี่แต่วรชิตครับครั้งแรกครั้งเดียวได้ประตูเลย สวยมากครับสวยตั้งแต่นฤบดินทร์นะครับเติมขึ้นมาแล้วเป็นทางเลือกครับ จากนั้นเนี่ยสุภโชคให้นฤบดินทร์แล้วคืนให้สุภโชคน้ำหนักพอดีครับ นฤบดินทร์จ่ายน้ำหนักพอดีทำให้สุภโชคเนี่ย ไม่ต้องมองลูกบอลแล้วครับเลือกเลยครับว่าจะส่งให้ใคร แล้ววรชิตนี่ ยิงก็ไม่ต้อง เน้น ยืนดูแล้วนะครับเมียนมา ด้วยความแรงนะครับ เมียวมินรัตเนี่ยปัดได้ครับดูมุมนี้จะเห็นชัดครับ ยิงยัดเลยครับ
มันใกล้ครับ ลูกนี้ นวดเอาจนได้นะครับลูกที่ 4ก็
ครับ ป้อแป้อยู่นานนะครับเมียนมา
คือเล่นเรียกความมั่นใจเลยครับทีมชาติไทยเกมนี้แล้วก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ4ประตูที่ทำได้ในเกมนี้